เบาเตียงโมมา,มาก,ก,กินบบาเตียงช้าอีหลายเอาเราบมมาก,กินแล้วก่อนอเนาะเอนี่ <c oughs> จำำาสบายดีพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีเพื่อพี่น้องกันเบิร์ตสุขูสุคนหลังจากที่พาบบาวจันมาเต้บ้านภูหมักมี้พี่น้องเนานะกะ ฟังผ่านพี่น้องเอ้กะสิไปอัปเดตเบิ่งทังหนองเลียก่อนพี่น้องเนาะมาหลายอ่าครังหายคนก็ยังบ่แล้วอยู่เฮือนซานเพิ่นพี่น้อง้เห็นอ่าแต่เฮือนเนาะมาันี้ก็เห็นอาภากระจาดแล้วเนาะแล้วก็สิมาเบิ่งหมูลุงเฮิมก่อนพี่น้องเอ้เตั้งแต่เพิ่นเอาหมูมาปล่อยนี่ก็บ่บุญก็ยังบ่ได้มาเบิ่งนําจักเทือพี่น้องเนาะไปเบิ่งก่อนออกแม่แพลูกแล้วบ่พี่น้องเนาะตุ้ยพี่บ่อุดมสมบูรณ์บ่เนาะอ่าเพราะว่า ลองเลียนี่บ่ะมุญกันยังบ่เคยอ,อ่า,าถ่ายท้ำลงจากเต๋อพี่น้องเนาะวันนี้ถือโอกาสนี้อ่าอัปเดตเบื้องก่อนพี่น้องเนาะเห็นเนพื่อนซานเพิ่นขังผากระจาดแล้วพี่น้องเลยเพราะว่าเพื่อนนางนี่กันโอ้นับว่าหลายเดือนพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่งสั่งมากระเตะก็ยังบ่เสร็จบ่สิ้นพี่น้องเนหะ็นเนาะมารอบที่แล้วย,ยังไม่ต้องใส่ผากระจาดมารอบนี้เห็นใส่แล้วพี่นอนะ้องเนาะอ่ะพี่น้องจังไรก็เข้าไปอ่าท่องทางน้องเลี้ยน้ำกันพี่น้องเนาะ โดยถามไทยพันก่อนพี่น้องเนาะเป็นจังใดพี่น้องอ่าวระจันกับมาล้อมล้อมมองอ่านี่แหละพี่น้องเอ้เพือนซานเพื่อนตัวข้าวก่อนเนาะขึ้นได้บ้างไหมได้บ่างบวกการเอาเบาขึ้นกันไหมสบายดีพี่น้องคนเดียวเลยสบายดีน้องหลานเนาะน้องอ่าน้องลงเลียเนาะน้องเลีย โดยอ่ะอีหล่ะหนิบไม้ไงเนาะจะได้ฟังเสียงชัดชัดอ่าโอ้ยใ <un boxing> ส่จักมือเลยอ่ะพากระจาดนยสองมือฮะสองมือสองหะใส่สองมือนี่พอสำเนาะยังบอกพ่อโดยเบิรดแล้วเฮ้ยบอกพอขังได้น่ะเอามันทวนมันเด็กโอ้ต้องอัดทวนอีกขาอัดทวนเกันคนกระเพาเขาตัวยโดยนี่แต่มันบิดเนี่ย ปองยังปองปองนั้นก็ยังอือมสดดีเนาะน้ยคาละบาวขึ้นย่างเบิ่งนี่กว้างใหญ่แท้เฮือนเจ้าเนาะใหญ่พี่น้องเออต้องอดเกบเเนาะฮะอดเกบบ่บ่เฮาใอันนี้กบ่อดก็ได้อ้ดี๊บอตอตยังสิกั้นห้องย่อยล่ะนี่นะ ย <N> ัง sí ส <d uro> ิก <d uro> <s olo> ั้นห้องดิดิกั้นหมองได้ล <intake> ่ะกันกันหมองนี่บ่โดอ๋อเฮ็ดเป็นจักห้องนี่น่ะ1 1ห้องห้องนอนจ้าบ่โดเอโดยยังบ่ทันได้อยู่ในเซาอีเนาะแต่โดนแน่เนาะอืมยังบ่พออันตทวนนี่บ่โดกับตนันเนาะโดครับอันนี้พร้อมประตูยังบ่ทันได้บ่ ดูอ๋อประตูเพื่อนนี่มีตัวนี้ตัวนี้ประตูความเยี่ยมพี่น้องเลยเนาะโดยโดยตัวใหญ่พี่น้องเลยเนาะโอ้หลังบักใหญ่เหน่ดน่โยกกระบบติงพี่น้องเลย่าตัวพ่อกับแม่ไปใช้ารุจากคอยบวงหูคอยไปลินโนโมโดยเอาไปเรียกบอบอเมเนวันทิีคอยพัก ปกติจะไปที่ไหนไปคริสไปคริสเตียนคริสเตียนดูอ๋อหนึ่อยออ๋พอกระเม่เป็นไปยูเนาะเป็นไปเล่นพนอนเลยอันนี้ก็หากันเหตุแล้วสองมือนี้เนาะเมืออึ้นยูึ้นเศร้านี่มือได้ันะโอู้หเลยโอหูกำหนดดูท่าเรียกคุณบอ nó hôn, mô hôn, mê. Nang hồn nha hồn nha ngon, nha ngon, rồi ngon, nha ngon, nha cái nha không nha ngon, nha ngon, nha ngon, rồi, hả

มีกล uhm. ้วยเห็มันก hey, no ินกันเลยยังมูทันได้กินเย่ะดูจอยบ่ได้จักบ่บ่บ่จอยบ่จอยเด้ออืออออีหล่ะยังอยากไปเห็นงานเห็นเห็นอันน่ะเรียกอยู่ว่าตอนนี้ยฮึยังอยากไปอยู่บ่บ่่อยากไปเลยบ่ใอยากเห็นเรียกอยู่เพื่อนนฮะอยากเห็นเรียกอยู่เพื่อนอยากเห็นเรียกอยู่เพื่อนเดบ่อยากไปแล้ววานนี้เด อ๋อตะกี้อันตะกี้อยากไปอยากไปย้อนอันย้อนย้อนอยากได้ข้าบ่มีข้าวกินกับธละซับมันมีธละซับแล้วก็อยากไปไปเหรอยันมาอันตรายแบบเขยงหูวมึงซื้อเลยอันนี้ก็ได้บ่อยากไปแล้วเดินเดินไปเดินนอนนะโหเดินเป็นเรียนตามเทงหัว เมื่อคืนอยู่คืนเช้าก็ยังทันโฮอยู่พี่น้องเอเนาะเพราะว่ายังบ่ทันแล้วต้องพุละถามพ่อแม่เพื่นพี่น้องเนาะนี่ก็หาก็แล้วมือใส่ผ้ากระจาดนี่มายามใดก็จปงจปงอยู่พี่น้องเนาะพีหลาฮู้จักระบาอยู่บ่นี่ฮะเคยเห็นอยู่บ่เคยอยู่เอ ยันเราบัวอันเคยทายเพิ่นยันเราเพิ่นอายพี่น้องเลยเห็นเพื่อน้องเพิ่นว่าเคยค่อยเนาะอีลาวว่าค่อยจีตไปไหนมาบ่ฮะจำบ่ได้ฮะจำบ่ได้จำแล้บ้าก็ได้บ้อบ้าก็มาเรื่อยอยู่แต่ว่าบ่ได้เคยทายเจ้าเป็นก็ได้ว่าค่อยพี่น้องเลยลุงเทิมกับเพิ่นบ่ได้มาบ่ได้มาเบิ่งหมูใช่เปล่าเพิ่นมาเพิ่นกะจิมาเบิ่งหมูเน้ được Đó. Đúng. Tô mê chắc tô tô mê nè Tô mê xong tô. Xong tô. Ba ba là ba bằng mù này ba. Bằng mù nước thơm gần phía nào về. Bên này. anh đi cái Anh thân vô phía nào về. Vang đấy là vang tốt đấy. Đó. Tốt tuy cũng nhiều ôi phò hèn đấy nè. Ướp. gần phía nào về. Mẹ bằng รุงเฮ er er ิ ar, t ỏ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 . ่ม oh, ก oh, oh. ่อนเนอะลุงเฮิ่มเลยเอ้า้างนั้นก็สีขาวตัดไปแใช่โอ้ตหมูลุงเฮิ่มพี่น้องไโอ้นี่เด้อตตัวนี้ตัวเมีนะ ตัวีใหญ่นี่ก right. ับตัวนั้นบ่ตัวตัวเทิกนี่3ตัวโดยตอนมาน้อยกว่านี่บ่โดําไหน้อยชําไหนาฮะําตัวตัวนี้ได้ยอันตอนมานี่ใหญ่บ่จุใหญ่ํานี้บ่นน้อยกว่านี้อเอาย่างนีให้มันกินนี่นะอกล้วยเอาแต่กล้วยบ่ดเลยซะ Ham cá. Ham cá cái can. Được. Nhà bố mì ham cá ao Hả? Nhà bố mì hàm cá ao Hà? Nhà mua mì ham cá cuối cua. Được. Ao à, tê mảng, mắn gì bắt bữa nào bữa tôm bữa nào nhường bao. Bao. Không bao tôm. Sao tê mảng cười giang điêu. Được. Ừ. Rồi. Hãy hãy phải bưng lúc ăn mặc cuối nè. Bưng mặc cuối ăn ăn phần cửa lúc rồi. โอยสบายดีเด้อทางนี้โอยโดยหายมันกินแบบนี้เลยกินเป็นเครือเลยบ่มันเห็นกินบ่หมกักนิดมันก็กินบ่นี่ยนะโดยนี่เน้ยพี่น้องเลยเนาะให้กินหมกักซุปหมักนิบทิ่มให้แบบนี้เลยเป็นเครือเลยอันนั้นกระห้มที่ว่าเป็นเกลือเนาะ ทำแบบว่าขี้เก็บเห็นะอ่าเป็นบดเอาเนาะบดแล้วก็มาอันนั้นอันเห็ดเป็นทำเกลือพี่น้องแต่ว่าเมื่อนี้ยังไม่ได้เกลือเดี๋ยวังไม่ทันมาทันป้อนฮะยังไม่ทันป้อนอือหือด้วยยังคว้ากันนอนอยู่นี่เนาะเดีู๋บนหนาวไปโทษวะหนาวจิบวะ Rồi Nào đem ma thằng này, này lôm này nó à, mà ừ. Rồi à, này lôm nè Nó nó Dù thằng bạn thì bỏ lôm Mà thằng mát bỏ chật dân dân này kiệt, kiên, kiên. À. À, thì đây, chắc mùa này bảo. Nhanh như bỏ Đó à, Tổ mê Mà ăn cho tô Mì Gõ Để หมูลุงเพิ่มพี่น้องเนาะอ่าพอดีเป็นตะแพงตะมุกตะมุยอยู่พี่น้องเลยอ่าหมูลุงเพิ่มซื้อมาให้ครอบครัวน้องเลียเลี้ยงพี่น้องเลยอ่ามันก็กินมะกล้วยนี่แหละมะกล้ว,กกวยนี่คือมะกล้วยแบบว่าเฮาไม่ได้อนาคายบ่เฮาไปหามาให้มันโดยเฉพาะบ่นี่นาะเขาไปสวนฮะไปไปเอาไปสวนไปเอาในสวนอ่าแบบแบบว่าเอามาใหา้มันโดยเฉพาะด้วยเนาะ มาทิ่มไว้ให้มันกินเมือ่อเล็กเมื่อหน่อยนีย่ให้มันเห็นกินชีเลยถิมใส่บดเครือเลยพี่น้องเลยออตึงช้ำล้วยกันเนาะโดยเอา,สา,าเสนอกำเบิองหมูพี่น้องกันไปนเลยอันนี้พกันะพกใบชาเนี่ยนะพักเจ้าบ่โอ้งามแบบนี้เนาะพักขี่เบ่ยบ่หนิอย่างนี้พี่น้องเลยงามงาม ประกาศเนาะแล้วก็บผอมพี่น้องเลยอ่านี่ประกาศต้นอะไรพี่น้องเนาะหรือว่าประกาศอันยังเงียดังอือโดยทั้งมาเตียงไม่ได้มาหาวะเนาะบ่หืบ่ไ่ได้มาเด้อ๋อเพราะว่าเป็นเจาะน้ายู่พุ่นจังเนาะอ่าเวลาเป็นมหาลองเรียนแล้วไปได้มากนี่ต้องเนาะเอ้าเอานี่ต้องเลยบาบุญเกษิ เดินทางกันแล้บาดนี่เนาะมืดนะแหะมาเบึงหมูน้องเลี้ยงกันไอหมูลุงเพิ่มแห็นน้องเลี้ยงเลี้ยงพี่น้องเไยนี่เนาะดำลุ่มทุ่มตุยพี่น้องไงยบ่ได้จอยเนาะอุดมสมบูรณ์ตะปุตุยเอียวนี่เด้อลุงเพิ่มเด้อหมูเจ้านี่เด้อนี่เด้ออ่าสีหัมมาเด้อหัมเบิดแต่บ่อีหละมีบ้อีละหัมนะฮะเบดแล้วหมดแล้ว เอาบอกลุงเพิ่มก่อนลุงเพิ่มเอ้ยมูเจ้าอยากกินทัม้มเลยนี่เ <laughs> <laughs> นยหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหรือว่าอีหล่ามือนี่ยังฮะยังบ่ทแทนหนึ่งไรยังยังโย่ยยว่าเอาคอยลูกเรียกสักพักมาได้ยินได้ <laughs> ว่าเอาอยู่หูคอผู้จะเก่าเขาพูดว่าคอยปันนี่บอกมึงคือเ่าอาคอยได้เป็นได้ไรไงคอยละก็คอยแบบนี้ละคอยแบบนี้บ่เด้อ <laughs> อบ๊อยแน่พี่น้องเนาะบ๊วยต้องยินมาบุญกันนะมากระแทบบ่เด้อมากระแทบพี่น้องเนาะอ๋ออ๋อเนาะปลาชะอีละไปอันน่ะเอาปลากระป๋องมาไว้กินชาเนาะมาบุญกับมาเวหาเพื่อนพี่น้องเนาะมาบุญกับพี่นี่อย่างมาหายเราไม่มีปลากระปองแค่หนึ่งเนาะเลยหายไ้เพื่อนไปกินเนาะมาอัปเดตเบิรงทุกการเนาะมาบุญกับเนี่ย่เคย ครัปเดตมาเบิ้งจ้าเกียว่น้องเอ้ยคนสีเขาอยกฟ้าย่างอีหะบกสีเขาน้องโอ๊กอีหลักเอ,อามา,ส,าสีนี่บ่าของเจ้านะไม่ได้เคยสีบ่ะไม่ได้เคยตัดสีเขาน้องสีเข้าจังน้องโอ๊กเปื้อนพันธ์ี tăng, này cái đấy, này. Đó. ừ, cái gì, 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 cái บ่โอ้เพราะว่าข่อยกับบุเคยอันน่ะถามน้องมันจักเถื่อเนาะโดยบุ้งยังน่องไม่ใส่คอแล้วอยู่บ่เด้อเด้อข้าวต้มทีไรเออข้าวเมื่อมารอบก่อนเนี่ยตัาวไทยยังได้โทรศัพท์อ่ได้แล้วบ่รู้เลยได้เลยมีเฟซอยู่บ่เจ้าเมีสินของตัวอย่างบ่ซื้อนี่เลยชื่อน้องเดีย่น้องเดีย่เด้อน่องภาษาลาวบ่ภาษาไทยภาษาไทยน้องเดียรหือน้องเลียเด้อฮะ น้องเลียน้องเลียน้องเลียเลียเนาะบ่แม่นเดียเนาะเออภาษาไทยก็เป็นบ่ได้อยู่บ่บ่ได้่จะตั้งเฟซให้อีล่ะข่อยบ่ฮู้ะอย่าไปบ่ฮู้บ่เตียงเพิ่นบ่มาเให้อย่าแม่นบ่เตียงเพิ่นให้ทางห้านนตั้งให้แล้วเนาะนเลียพี่น้องอัปเดตเิ่นอยู่บ้านนี่กเนาะนนแล้วพี่น้องยังยังบ่แล้วเนาะแล้ว ถือว่าโดนได้หลังนี่น่ะโดนยอ่เพราะว่าตั้่ว่าห6เดือนเลยเนาะหา6เดือน่เนาะมันเป็นเวซีแหละพี่น้องหายากมายากเนาะก็เลย้คุณมีาโดยมันยากนึงมาไม้เนาะไม้แล้วก็พากะจาอุปกรณ์นี่มันก็้างบ่อยากมีเนาะบ่อยากมีคืออยู่พุ่นอยู่ที่น่ะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นเฮ็ดแบบนี อาบัเห็ดบันไดสองงานนี้ซื้อซิได้เพาะอันนี้หน้าบ้านเนาะเพาะหน้าบ้านออกไมานบ่แต่ว่าแต่ว่าซานนี่ชวนอะไรเพื่อนจีก็ออกทั้งนี้ก็ออกมาแบบว่าซานล่างถวยล่างบ่วงเสช่แต่ว่าบมมีหลังคาเลยเพื่อนเห็ดนี่ตามที่เห็นว่าแต่ละหลังเนาะเจ้าเห็ดยังอยู่นใส่คมือนี้กับไขควงดูเห็นยังโซมันี้งานเห็ดเนาะอยากลงเห็ดอยู่ว่างานอยู่ทำกลุ่ม อสวรรค์มันยิ่งล้ไปอยู่วะไปยย่านเกิดไม่อยากไปแล้วย่านาคาสโนนี่ค่อยไปคาสโปุนอ๋อยูเซโปนี่ไปอยู่เนาะเนด้อลงไปไกลพี่นไกลพ่อไกลแม่เนาะย่านบอบอกล้าไปนี่แหละมาก้าไตะกี้ตะกี้อีหลานคือคืออยากไปอ่ะจ้ะตะกี้นค่อยอยากได้ค่อยกล้าอยากได้อยากได้เนี่ยคือก้มคิดหนี่งกะเด้ออ๋อมาเนี่ยพ่อได้แลนะโทรศัพท์เลยบอกล้าไปมาเนี่ยเน้ะ นอกจากเทเลซาฟแล้วอยากได้อย่างงี้ป่านนี้ละฮะอยากได้รถกับกับน้ำน้ำด้ยความคิดของข่อยโดยเจ้าน้ำได้อยู่ว่าบานเจ้าได้ได้เนาะด้วยคือเจ้าน้ำประดานเนาะรถจักรมอคือรถถีบตามไฟขอยี่ว่ารถจักรได้เนาะยังว่าให้เจ้า เอารถก็มันมีหลายรถเนี่ยนะพอได้อนาคีต่อตัดตัดเนาะพอได้คีคอยอยากมาสกาไปมาสกาไปมาสกานี่คืออันอันยังอ่าไปโบสถ์นี่บ่มาสกานี่เจ้าบ้านเจ้าพอดีคือศาสนาคิดาะคิดเตียนคริสเตียนพระเยซูขี่ไปไกลบ่ไกลบ่บ่ไกลคอยอยู่คอยมาสการอยู่ อย exactly. oh. right. right. ู่บ้านมาสการอยู mm ่บ hmm> ้านนี่บุมีโบดบุมีโดูเข้าอยู่เมืองนั้นมี่โดยโดยเราขี่ไปมาสการเนาะือเปล่าเนาะโดยเพียงหมูเราลายแล้วบ่ปลาตหาัวขึ้นก้าจะมี่เดียวอ้วนเน้เนาะอ้วนเนาะตุ้ยพี่น้องเลยเบ่งลูกลุยอยู่ตุ้ยคือคนเน้นนี่นหะ ไปยอกอีหล่าเลยไม<ด>่ต้องไม่ต้องอันดาอ้ายระเบ้าเลย<ด>เป็นกันเองเนาะอีหล่าเนาะเ<ด>พราะว่าระบาวยังบ่เคยถามเนาะก็เลยเก่งๆแน่<ด>เอ่ามาแต่ละรอบแต่ละรอบก็ยังบ่เคยทายท่ำผลลูกเต๋าอ,อะไรพี่น้องเลยมีแต่มาชื่อเนาะบางเที้ยน้องเป็นบุเคยว่าเคยจา่านั่ก็เลยเก่งๆเพื่นก็นได้แต่ว่าเชียงนี่แลว้วคอยเฮงยัดีเลยอยู่ในอันดา บ่ผมปกติบ่ออข่อยคิดว่าบ่แม่นปกติเพิ่มนั่นเอาส่วนเว้าหลังนี่เจ้าก็สิเว้าดังนเนาะอต้องต้องเว้าดังขึ้นเพิ่มบ่จังเว้าดังนําอีล่เอานันบ่บ่นีแหเออเอาแบบนี้แหเออยเนาะอาสั่นเนาะัขึ้นมารอบหน้าสิ ลุงเฮิรมเราเก็อบเอาหั่มมาอย่างไรอีกขึ้เก้าคนเนี่ยลำบ้าแต่ละเที่ยวเราเกเอาหั่มมาเนาะแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้มาพี่น้องเไงลุงเฮิรมเอ้ยผมมาไปเอาไปขายได้หมูเจ้านี่ <c oughs> ได้เลยได้เห็นเนาะ<ป><ป>มาเลยเลยตุ้ยนะกินกล้วยเป็นเป็นเครือเลยเรายูนให้นะซองเครือผูกแต่ว่าหั่มหั่มนี่ชวนลายจะเป็นหั่มแก่แบบว่าอันเป็นบดอีกเครือนี่เนี่ย เมื่อเอ้าอ <INE> <country> ่าเมื่อเอาต้มกล้วยต้มยังไงเพื่อจะได้ง่นยง่ายถ้า่าเป็นต้นมันเ้าต้มห้อยยางนี่ยิ่งตุ้ยไวน่ะยิ่งใหญ่ไวนี่คือกินแบบบริโภต้มยังได้ไวละลำมันหนิบ่เคยเอามาต้มบ่บ่เคยต้มเกลือเป็นยี่ว่าจะค่ะเป็น เอออาเอาฉันอาคาบุญกับมิตรปากปองเลยเดิน้องเลยมาปองให้น้องค่อต่อมาฝากคิวเตียงคนหาซื้อมืดเล่าสุมาลีเนาะมีคำแล้วเดินเดินมาหนี้มืดคำแล้วพี่น้องเลยเบิไงหาปากปองก่อนพี่น้องเลยเอาฉันเอาเบาเตียงโมมาก็กินบ่าวเตียงช้าอีหลายเอาอ้าบเออเราโมมากินแล้วก่อนเนาะมาอนี้จ้ำก็มาขิกเปะเปะเลย เนาะของแซ่บค so um, ือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมมายามระวังเดินทางกลับพี่น้องครับเพราะว่าบ่อะบาวก็มาปุ๊มาเดินสันผูสันผูพุ่นเนาะแล่นบนไม้น้องโอกโดยไปนพบักนี่าจารย์เพิ่นเอาังสีมซาก็2,000 2,000ที่ว่าเือนน้อยๆหลังซ่ๆน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเห็นันน่ะเฮือนน้องเลียเพิ่นใส หากระจาดแล้วเพราะว่ามาหลายข้างหลายคนขี่รถผ่านกันย่างโบเห็นนะเพิ่อนชายจักเทื่อพี่น้องเลยอันนี้วันนี้ใส่แล้วหากใส่สองมือเพื่นว่าแต่ว่ากันยังขาดอยู่เนาะยังบ่พอมือขึ้นอยู่เพิ่นเศร้ากันยังบ่มีกำหนดเราอะมือใดเราอะเนาะเอาเดี๋ยวก็ได้อยูหรอกแต่ว่าทำนี่ก็ขึ้นอยู่ก่อนก็ได้แล้วเนาะแตว่าอยู่ดี ไปก่าหลังเก่าีเราอยู่วันนี้กันเลยมีแนวขั้งอยู่ด้วยก็ประตูเนาะดูเนาะไปป้าซะกระเป๋าเดินทางเนาะอีหลานเออเดยเนาะจังไหนกะเดินทางไปก่อนโอ้ตูเดินเนาะป้าประจันป้าเฮาป้าโอยสบายดีเด้ออีหลาเด้อเนาะไปป้าเด้อเนาะอ่ะมาขอไม้นะอีหลามาอ่ะพี่น้องเนาะจากไหนกะเดินทางไปน้ำกันมานนี้ คำเมื่อนีกคือเก่าคือเดิมนอนอีกคืนนึงมือืนจังหวนคืนกลำบ้านเขาอะธุรลิปนี้ก็ขอบนขอบคุณเพืพี่น้องรออินซีที่เข้ามาติดตามนะครับสม้มพบเจอกันคลิปหนา้าอีกคือเก่าคือเดิมสําหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องกันเบิร์สุข,ขุสุขคนบายบายเนาะ